รองอธิบดี ดี เอส ไอ ก็ระบุนะคะว่าการสอบปากคำนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้นกรณีสลายการชุมนุมได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วค่ะขณะที่พลซุ่มยิงสองนายเข้าให้ปากคำต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหลังเลื่อนให้ปากคำรอบแรกในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะสิบเอกสลึงคานทวีชีพและสิบเอกคทารัตน์เนียมรอดสองพลซุ่มยิงจากภาพข่าวกรณีคดีการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนจำนวน เก้าสิบเอ็ด ศพจากเหตุรุนแรงทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เข้าให้ปากคำในประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ในจุดที่ได้รับมอบหมายที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ หลังเจ้าหน้าที่ทั้งสองนายนะคะได้เลื่อนการเข้าให้ปากคำในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งในการเข้าให้ปากคำมีการแยกสอบปากคำพลซุ่มยิงทั้งสองนายค่ะโดยมีพลตำรวจเอกประเวศมูลประมุขรองอธิบดี ดี เอส ไอ ในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนอัยการคดีพิเศษนายทหารพระธรรมนูญและเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมสอบปากคำ พันตำรวจเอกประเวศมูลประมุขรองอธิบดี ดี เอส ไอ กล่าวถึงการสอบปากคำนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและอดีตผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอชว่า การสอบปากคำนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพได้ข้อมูลครบถ้วนไม่มีประเด็นใดต้องซักถามเพิ่มเติมโดยประเด็นที่พนักงานสอบสวนตั้งไว้กว่า สี่สิบ คำถามนั้นทั้งนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพได้ตอบครบถ้วน ซึ่งบรรยากาศการสอบปากคำไม่ตึงเครียดนะคะโดยพนักงานสอบสวนได้สอบถามส่วนนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพก็ได้ตอบข้อซักถามที่มีข้อเท็จจริงคล้ายกับการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร พันตำรวจเอกประเวศยอมรับด้วยค่ะว่าได้นำคลิปภาพถ่ายที่ถูกเผยแพร่ใน YouTube ซึ่งเป็นภาพทหารยิงใส่ประชาชนในวันที่ สิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ให้นายสุเทพดู โดยนายสุเทพปฏิเสธว่าหลังเหตุการณ์ผ่านไปกว่า สาม ปียังไม่เคยเห็นภาพดังกล่าว ทั้งนี้การสอบปากคำนายสุเทพใช้เวลาต่อเนื่องยาวนานกว่า สิบ ชั่วโมงตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมจนถึงเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม จากนั้นนายสุเทพได้ใช้เวลาตรวจสอบเอกสารอ่านทบทวนคำให้การและลงนามรับรองการให้ถ้อยคำทุกหน้าค่ะซึ่งใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงกระทั่งเดินทางกลับไปในเวลาประมาณ สี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม